ต้มซุปหอมใหญ่ แต่ใช้หอมใหญ่หัวเล็ก หอมใหญ่แต่ใช้หัวเล็ก งงๆหน่อยนะคะ ใช้หอมใหญ่หัวเล็กค่ะ ไปเจอหอมใหญ่หัวเล็ก มันน่าต้มซุปมากเลย ก็เลยซื้อมาทำ มันจะหวานๆนะคะ เวลาต้มเสร็จ ถ้าหอมหัวใหญ่เราก็ต้องหั่นไหลหั่นสี่หั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบ่งเยอะ อันนี้หัวเล็กเราก็ ผ่า ให้มัน แยกนิดเดียวให้น้ำซึมเข้าไปข้างใน ยิ่งหัวเล็กเท่าไหร่มันก็ยิ่งน่าทาน คำเดียว ลูกละคำยิ่งอร่อยใหญ่เลยค่ะ เราก็ใส่ผักสีสันนะคะ ตามที่เราต้องการ แครอท มะเขือเทศ ต้นหอมญี่ปุ่น แล้วหมูสับค่ะ หมูสับนี่เราก็ใส่3เกลอเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำเป็นหมูสับ ใส่ไปในหม้อนะคะ ถ้ามีฟองเราก็ช้อนฟองออก น้ำจะได้ใสๆเลยนะคะ เวลาทำเสร็จ พอซุปเดือด ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลยค่ะ เคี่ยวไปประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาที แล้วแต่ หอม จะหัวเล็กหัวใหญ่นะคะ กะเวลา พอหอมเริ่มใสนะคะ ก็แสดงว่าสุกแล้วหวานแล้ว เราก็เติมซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือลงไปเล็กน้อย น้ำซุปเราจะหวาน นัวๆนะคะ ไม่ต้องปรุงเยอะ หอมใหญ่เริ่มสุกเราก็ใส่แครอทลงไปค่ะ แครอทจะสุกง่ายค่ะ จะสีสันสวยงาม น่าทานมากๆ พอจะเอาขึ้นเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็ ต้นหอมญี่ปุ่น ใส่ขึ้นช่ายลงไปด้วยค่ะ หอมๆ เพิ่มความหอมไปอีกนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ สีส้ม สีแดง สีขาว สีเขียว ตัดกันดีค่ะ น้ำซุปเราก็จะหวานอร่อย ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ใส่แค่ซีอิ๊วขาวกับเกลือนิดหน่อย ใส่กระเทียมเจียวโรยข้างบนพอหอมๆ เราไปทานซุปหอมใหญ่ร้อนๆกันเลยค่ะ หอมใหญ่หวานๆค่ะ ตอนร้อนมากๆอย่าเพิ่งทานนะคะ นี่เป็นคำเตือน เดี๋ยวฟันจะหลุด ขอบคุณที่รับชมนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำนะคะ ง่ายๆมากๆ หอมอร่อยค่ะ